แฟนแห่ถามจิ้นได้ไหม พีช พชร กับสาวสวยคนนี้ เคมีเข้ากั๊นเข้ากัน กระตุ่มต่อมจิ้นแฟนๆแบบรัวๆไปเลย สำหรับคู่ของพีช พชร และจูเน่ เพลินพิชญา ที่มีโอกาสโคจรมาร่วมงานกันในภาพยนตร์เรื่อง โอ มาย ก๊อด รักจังวะ ผิดจังหวะ ซึ่งในเรื่องต้องรับบทเป็นแฟนกัน ในจอก็ฟิน นอกจอก็มีแกล้งกันไปมาน่ารักน่าเอ็นดู อย่างล่าสุดหนุ่มพีชลงภาพในไอจีเป็นภาพพื้นหลังการถ่ายทำ ซึ่งจูเน่เป็นตากล้องแอบถ่ายพี่พีชนอนหลับ ก่อนอีกชุดจะมาเป็นภาพรวมของจูเน่เต็มๆ และแม้ภาพชุดต่อมาจะมีการลงภาพของหนุ่มสกาย วงศ์รวีด้วยเช่นกัน แต่แฟนบอกคนมันจิ้นไปแล้วห้ามไม่ทันแล้วล่ะ ว่าแต่ต่างคนต่างโสดไม่มีใครกันทั้งคู่แบบนี้ หากแฟนๆเขาจับจิ้นมาก็คงไม่ผิดและไม่ต้องเกรงใจใครแล้วเนาะ